อ่ะกินแล้วกินแล้วโอ้นี่กำยาโอ้ยนี่เอาลิ้นเอาลิ้นมาตวัดเลยอ่ะโอ้ย อันนู้นนู่นออกมาอีกตัวนึงแล้วออกมาอีกตัวนึงแล้ว มันบอกว่าเสียงดังอะไรกันอ่ะฮะฉันออกมาดูหน่อยสิ
มินิน ฟินเฟอร์
มินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ ตอนนี้มินินมาทำอะไรครับ
ให้อาหารควาย
มินินจะมาป้อนหญ้าให้ควายนะเพื่อนๆนี่มีควายแม่ลูกนะครับนี่ โหดูเขาสวยควายตัวนี้สวยมากเพื่อนๆโอ้โหนี่ โอ้
มินินฟินเฟอร์
นี่นี่ลูกควายขนดกมากโอ้โห นี่มินินแล้วโอ้นี่เขามารอกินหญ้าแล้วโอ้โหมินิน มินินบอกสนุกสนานสนุกสนาน นี่ตัวเล็กมารอแล้วเออป้อนเลยป้อนเลยแล้ว เออ
อันนี้แล้ว
เข้าไปหน่อยมินินเข้าไปหน่อยแล้วเขาเขาไม่ถึงเขาไม่ถึงอ่า นี่เขาตัวเล็กนะคอเขายังสั้นอยู่นะอ่าต้องมินินต้องเอื้อมเข้าไปอีก เดินออกมากันอีกแล้วมินินนี่อีกสามตัวนี่มีตัวเล็กด้วย โอ้โหตัวเล็ก
สามสี่ตัว
ตัวกลางตัวใหญ่โอ้โหมีทุกไซส์นะครับ กินกันอย่างอร่อยนี่มินินตัวเล็กมานี่แล้วโอ้ยน่ารักน่ารักตัวนี้ โอ้ยตัวเล็กน่ารักอ่ามินินเราป้อนเลย
ตัวเล็กโอ้ยเอ้ย
<laughs> เขาเขาแย่งกันนะเขาเขาบอก
อยากให้ตัวเล็กมันตัวใหญ่
ต้องให้ทุกคนต้องให้ให้ทุกตัวเลยอ่าแบ่งกันกินแบ่งกันกิน มินินเขาบอกอยากให้อาหารตัวเล็กนะให้หญ้าตัวเล็กนะแล้วมินินเขาจะล่อตัวใหญ่ไว้อ่ะมินินล่อตัวใหญ่ไว้อ่าถ้าตัวเล็กโผล่มามินินให้ได้เลย โอ้นี่เพื่อนๆโอ้โหสนุกสนาน
เอาตัวใหญ่มานี่แล้วเลย
อ่านี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่มินินตัวเล็กกินที่พ่อแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ฟันขาว
มานี่แล้วตัวเล็ก
ฮะ โอ้โหนี่ตัวใหญ่มานี่แล้ว
เขามากินสำเร็จแล้ว
โอ้โหตัวนี้สีหนัง ผิวสีชมพูเลยมินินนี่ มินินกำลังป้อนหญ้าควายนะครับ ที่สวนสามพรานนะอ่าจังหวัดนครปฐมนะครับ
ฟันอะ
โอ้โหนี่มินินนี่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 ตัวนี้มารอแล้วตัวมาใหม่นี่ โอ้โหนี่
ตัวนี้เหรอพ่อตัวใหม่ตัวนี้คือตัวนี้เหรอ
นี่มินินมีตัวเล็กตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวเล็กจิ๋วเลย
ตัวใหญ่
โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆดูมินินมินินแบบสนุกสนานเมื่อก่อนกลัวควายนะตอนนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมมินิน ฮะโอ้โหนี่ เอาไปกินเลยโอ้ย โอ้โหนี่กินอย่างสนุกสนานนู่นนู่นออกมาอีกตัวนึงแล้วออกมาอีกตัวนึงแล้ว มันมันบอกว่าเสียงดังอะไรกันอ่ะฮะฉันออกมาดูหน่อยสิโอ้นี่เพื่อนๆนี่ตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุดโอ้โห อยู่ในคอกข้างในนะครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยควายเยอะควายเยอะโอ้ย โอ้ย นี่ครับกินกันอย่างสนุกสนาน
ตัวเล็ก
โอ้โหเพื่อนๆนี่เคี้ยวกันสนุกสนานเลยครับโอ้โหดู เขาต้องกินเยอะนะอ่าวันหนึ่งเขาต้องกินหญ้าเป็นหลายกิโลนะครับ อืม อ่ะกินแล้วกินแล้วโอ้นี่กำยาโอ้ยนี่เอาลิ้นเอาลิ้นมาตวัดเลยอ่ะโอ้ย เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โหนี่เห็นควาย จะจะชัดๆเลยนะครับโอ้โหดูมินินก็สนุกสนานโอ้โหนี่ป้อนตัวเล็กใหญ่เลยมินินระวังมือนะอ่าต้องห่างๆนิดนึง โอ้โหดูมินินสนุกสนานสนุกสนาน นี่ตัวนี้ฟันขาวนะอ่ากินเลยโอ้ย โอ้ย ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนี่มีมีมีให้ครบมีให้ครบ
พ่อเมื่อกี้เขาผลักกัน
ไม่ใช่เขาดันกันเขาดันกันอ่าเขาอ่ะตัวเล็กแล้วมินินมาตัวเล็กมาแล้วอ่ากิน นี่ครับควายที่สวนสามพรานนะครับ
กัน
มีหลายไซส์หลายขนาดมากๆครับโอ้ดูเพื่อนๆคนไหน สนใจก็มาป้อนอาหาร ป้อนหญ้าควายแบบมินินได้นะครับ วันนี้มินินขอตัว กลับบ้านไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ บ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.